ถ้าอยากจะถามทั้งสองท่านว่าอยากให้รัฐบาลผลักดันอะไรมากที่สุดครับ เกี่ยวกับ Smart City
ถามยากอีกแล้ว
คำถามยากแต่ว่าถ้าจะตอบนะคะก็อยากจะให้รัฐบาลผลักดันไปด้วย แล้วก็รับฟังประเด็นไปด้วยค่ะ จะได้ทำงานร่วมกันนะคะ เพราะบางทีเราเห็นรัฐบาลผลักดัน แต่อาจจะมีมุมมองจากภาคประชาชนในอีกแม่แง่มุมหนึ่งในอีกมิติหนึ่งนะคะ จะได้เดินไปด้วยกันได้เร็วมากขึ้นค่ะ แล้วก็ไปได้ไกลมากขึ้นค่ะ
คำถามยากแต่ก็ขออนุญาตตอบในเวทีนี้เลยนะคะขอขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ อันแรกเลยเนี่ยอยากให้ฟังเสียงประชาชนค่ะ engage คือคนเขาอยู่ในเมือง ดังนั้นควรจะฟังเขา แล้วก็เอาจุดตรงนั้นนะมาช่วยกันนำสิ่งดีๆ กลับเข้าไปในเมือง เป็นแผนร่วมกันระหว่างคนที่อยู่ในเมืองกับภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชน อันนี้อยากเห็นนะคะ อันที่สองคือกลับไปเรื่องที่เมื่อกี้บอกว่าทำไม Smart City ไม่ Smart เนี่ยอย่างหนึ่งที่ทำงานมาแล้วรู้สึกว่าเป็นประเด็นใหญ่นะคะ barrier ใหญ่ งบประมาณแน่นอนที่สุดมีจำกัด แต่ว่าการที่มีงบประมาณมีจำกัดไม่ได้แปลว่าเราทำสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆไม่ได้ สิ่งที่อยากเห็นคือเวลาเราพูดคำว่างบประมาณและการวางแผนในการทำงานเนี่ยอย่ามองเฉพาะว่าเราจะ launch project นี้เราจบกัน อยากให้ช่วยกันคิดเลยไปถึงว่าถ้าเราเมื่อ launch ออกมาแล้วเนี่ยเราจะ maintain มันยังไง แล้วถ้าเราจะ upscale ในอนาคตเนี่ยมันจะต้องไปยังไงบ้าง เงินที่จะต้องใช้นี่เป็นแบบไหน เสร็จแล้วเวลาเราทำแผนนำเสนอ หรือว่าแบบเวลาทางภาครัฐที่จะมาช่วยส่งเสริมนะคะขอให้ช่วยมองให้ครบ เพราะว่าการสร้างเมืองไม่เกิดขึ้นแค่ปีหรือ สาม ปี การสร้างเมืองแบบจะเป็น สิบหรือยี่สิบ สามสิบ ปีด้วยซ้ำไป ไม่งั้นเดี๋ยวกลายเป็นว่าเรา launch ของที่ดีที่สุดในโลกมาให้นะ มี infrastructure ที่ฉลาดที่สุด มี เอ ไอ อัจฉริยะที่เข้ามาช่วย แต่ทำไปได้แค่ ห้า ปีปุ๊บงบหมด ไม่มี maintenance ต่อ เราก็ไปไหนไม่ได้อะค่ะ แล้วเราเจอ trap เนี่ยกันบ่อย ดังนั้นตอนนี้อยากให้เหมือนเรียนรู้จากอดีตแล้วก็แล้วก็คิดใหม่ทำใหม่เลยค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า engage กับคนที่อยู่ในเมือง ขอบคุณค่ะ
โอเคครับคำถามถัดไปครับ ก็อยากจะให้ทั้งสองท่านครับให้คะแนนกรุงเทพมหานครในเรื่องของ Smart City ณ ปัจจุบันเนี่ยว่าเต็มสิบก็ได้ครับ กี่คะแนนดี กรุงเทพของเรา
ทำไมคำถามยากทุกครั้ง <laughs> คำถามยากจัง ถ้าถ้าในฐานะเป็นคนกรุงเทพนะคะ โตกรุงเทพเกิดกรุงเทพแล้วก็ใช้ชีวิตในกรุงเทพตลอดเนี่ย ถ้าถามคำถามนี้วันนี้ infrastructure เรามีครบนะคะ อาจจะมีครบเกินเกินความจำเป็นซะด้วยซ้ำในบางเรื่อง แต่สิ่งที่เรายังขาดคือในเรื่องของการที่มันยังมี gap ความเหลื่อมล้ำสูงมาก คนที่เขาไม่มีโอกาสเขาเข้าไม่ถึงก็ยังอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คงต้องกลับไปดูอันที่สองคือการเชื่อมโยงของพวก การเชื่อมโยงของของความเป็น Smart City มันต้องมีความเชื่อมโยงเนี่ยอันนี้ก็เรียกว่า on progress ให้กำลังใจกับทางทีมที่จัดการเรื่องเมืองกรุงเทพอยู่นะคะ ถ้าให้คะแนนเนี่ยเต็ม สิบ ใช่ไหมคะ ส่วนตัวคือคิดว่าให้ เจ็ด คือเราไม่ได้เราไม่ได้แย่ เราไม่ได้อยู่ที่ต่ำกว่า ห้า แต่ว่าบอกว่า โอ้โห เราดีเลิศเลยอย่างอย่างมันมี Smart City ตัวอย่างเยอะแยะในเมืองในประเทศในโลกอะค่ะที่เขาทำได้ seamless เรายังไปไม่ถึงค่ะ ก็ให้กำลังใจช่วยกับทีมทำงานด้วยค่ะ
ไม่กล้าให้คะแนนเลยค่ะ แต่ว่าขอขอหักไว้สองประเด็นได้ไหมคะ ประเด็นแรกก็คือในเรื่องของ house ที่แบบ affordable house กับ settlement นะคะ เพราะว่าเราก็ยังเห็นชุมชนแออัดอยู่บ้างนะคะ แล้วก็อาจจะยังไม่ได้มี green space ที่เราเห็นชัดเจน อันนี้จะเป็น criteria หนึ่งของ smart city ด้วยนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งในเรื่องของ integration ในการเชื่อมโยง โดยเฉพาะในเรื่องของระบบเอ่อ mobility ต่างๆนะคะ เราอยากเห็นเรื่องพวกนี้ แต่ว่าก็เกือบเต็มอยู่แล้วนะคะกทมก็ทำได้ดีมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมคำถามเข้ามาเรื่อยๆเลยครับก็คำถามที่ สาม คือ ถ้าให้กรุงเทพได้คะแนนเต็ม ถ้าจะให้กรุงเทพได้คะแนนเต็มนะครับจากเมื่อกี้ที่ เจ็ด คะแนนอะไรแบบเนี้ยครับถ้าเราอยากให้กรุงเทพได้คะแนนเต็มควรทำอย่างไรหรือว่าเพิ่มเติมเรื่องอะไรบ้างครับ นอกจากการ integrate ต่างๆ หรืออะไรพวกนี้
คือก็ คนกรุงเทพมีหลายกลุ่มนะคะ แบบถ้าอย่างโดยส่วนตัวเนี่ยจะเน้นในการ engage กับคนที่อยู่ในเมือง ถ้าบอกว่าคนกรุงเทพที่เป็น คนกรุงเทพโดย เกิดมาคือเป็นคนกรุงเทพแล้วโตขึ้นมาก็กลุ่มหนึ่งละ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ immigrate เข้ามาทำงานใน sector ต่างๆ ความต้องการที่จะอยู่ในเมืองหรือบริบทในการใช้ชีวิตในเมืองไม่เหมือนกัน อยากเห็นอะไรบางอย่างที่มันเป็น tangible แล้วก็ cater กับเรื่องเหล่านี้ อย่างที่เรียนว่าจริงๆ การบริหารเมืองที่มีคนอยู่แบบเป็นสอง digit มันยากนะคะ แล้วก็เป็นเมืองที่ไม่ใช่เพิ่งเกิด เป็นเมืองที่เกิดมาแล้วแบบสองร้อยกว่าปีก็ไม่ง่ายอีกเช่นกัน ก็อยากเห็นว่าถ้าจะให้คะแนนเต็มสิบเนี่ยเราลองวาง sector แล้ววางแผนที่มัน integrate กัน แล้วทำยังไงที่เราจะสามารถเหมือนกับเอาของที่ ฟิตกับชุมชน จริงๆ ในกรุงเทพเองเรามีชุมชนเล็ก ๆ อีกต่างหาก ชุมชนในเชิงวัฒนธรรมด้วยอะไรด้วยเนี่ยคือตรงเนี้ยเห็นอยู่พยายามทำแต่ว่าอยากเห็นภาพที่มัน integrate มากขึ้น ถ้าเป็น action ก็นอกจากฟังแล้วเนี่ยทำเล็ก ๆ ก่อนก็ได้ค่ะเอาอีกอันหนึ่งก็คือว่า คนกรุงเทพต้องช่วยตัวเองด้วยนะคะ ไม่ใช่รอจากภาครัฐอย่างเดียวนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่เราคงต้องไม่ใช่แค่เมืองกรุงเทพคงทั้งประเทศเลยแหละว่าประชาชนต้องรู้ถึงสิทธิ์ของเขา แล้วก็พอรู้ว่ามีคนรับฟังแล้ว ไม่ใช่แค่รับฟังเฉยๆ อยากเห็นคือเขาลุกขึ้นมาช่วยกันสร้างเมือง ถ้าเมื่อไหร่ที่กรุงเทพเองกรุงเทพมหานครเองกทมเนี่ยสามารถทำให้คนในเมืองเนี่ยมีส่วนร่วมแล้วคิดว่าอยากจะขึ้นมาช่วยกันสร้างเมืองเนี่ยอันนี้กรุงเทพจะพาตัวเองไปอีกระดับหนึ่งค่ะค่ะ
ทางดรล่ะครับผม
ค่ะกทมเป็นการบริหารรูปแบบเฉพาะเนี่ยแล้วก็จริงๆกทมเองเนี่ยมี tools หรือมีเครื่องมือสำคัญอันหนึ่งก็คือตัว Traffy Fondue ซึ่งออกมา ถามว่าประชาชนรู้จักมันมากน้อยขนาดไหน จริงๆก็น่าจะมีคนรู้จักบ้างนะคะ อาจจะในเรื่องของเชิงการแก้ไขอะค่ะก็อาจจะเอาประเด็นที่อยู่ใน Traffy Fondue ไปแก้ไขนะคะเพื่อให้พัฒนาเมืองให้ดีขึ้น แต่อีกมุมหนึ่งนอกจากการแก้ไขมันอาจจะเป็นการป้องกันก็ได้นะคะ ก็อาจจะอยากให้กทมใน Traffy Fondue มันเป็นแต่การ voice ประเด็นที่เป็นเรื่องเดือดร้อนนะคะ แต่อาจจะมีการ voice ประเด็นในเรื่องที่เป็นการบริหารจัดการเพื่อป้องกันหรือการพัฒนาเมืองในอนาคตก็ได้ Traffy Fondue อาจจะเป็นประโยชน์ในเรื่องนั้นก็ได้ค่ะ แต่วันนี้คนรู้จัก Traffy Fondue มากน้อยขนาดไหนอาจจะต้องลองประเมินกันอีกทีนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับคำถามถัดไปครับ ก็จากประสบการณ์ของทั้งสองท่านเนี่ยครับเยาวชนหรือว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษาไทยเนะครับณตอนนี้ควรมุ่งศึกษาไปที่เรื่องอะไรเพื่อที่จะตอบโจทย์ในฐานะที่ประเทศไทยของเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ Smart City ครับ
ก็วันนี้นะคะในมุมของเรียนไม่ว่าจะเรียนสาขาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย basic ที่สุดเลยคือคุณต้องเป็น diginetizen อาจจะไม่มีเน็ตด้วยซ้ำไปนะคะคือคือดิจิทัลเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต คุณต้องรู้จักมันแล้วก็ใช้ให้เป็นนะอันนี้อันนี้คือไม่ว่าจะเรียนอะไรนะคะเรื่องนี้ต้องเข้ามา เรื่องที่สองคือไม่ว่าจะเรียนอะไรอีกเช่นกันสาขากับไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญ แต่ว่าที่สำคัญคือ skill ที่จะมีเนี่ยคือ mindset กับ skill เนี่ยสำคัญ เรื่องของ analytical skill ค่ะ เพราะว่าเราต้องงานเราต้องทำงานร่วมกับเทคโนโลยีมากขึ้นเนี่ยถ้าเราไม่มี analytical skill เพียงพอเนี่ยเราจะไม่สามารถอยู่รอดได้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือเราจะไม่สามารถที่จะ utilize สิ่งที่มันมาด้วยความชาญฉลาดแบบ เอ ไอ อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มานะคะ อันที่สามก็คือว่า mindset อีกเช่นกันนะคะว่าคือเรามองมองมุมเด็กๆ แล้วก็พอดีมีโอกาสได้ทำงานร่วมกับเด็กๆ เยอะพอสมควรเหมือนกันเนี่ยเด็กๆเขาต้องการอะไรต้องการเมืองที่มัน green ขึ้น เมืองที่สะอาดขึ้น สังคมที่มันรู้สึกว่ามัน secure แล้วมัน safety ขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเขาต้องการความสนุกสนานด้วย vibrant ด้วยคือมันมันมีความอยากได้ทั้งสองอย่างอยู่เนี่ย เด็กๆจะต้องต้องรู้ว่า คุณจะเติมความรู้เข้าไปเนี่ยคุณเองคุณจะเข้ามามีส่วนช่วยทำแบบเรื่องพวกนี้แบบสร้างสรรค์ได้ยังไง คือมันต้องเปลี่ยนแปลงมันต้องปรับปรุงแน่นอน สังคมมันเดินไปเรื่อยๆ แต่จริง ๆ วันนี้มันมี tools เยอะมากมันมี skill ที่คุณต้องเรียนรู้เพิ่ม แล้วก็อันสุดท้ายก็คือว่าจะทำยังไงที่ทำได้แบบสร้างสรรค์แล้วแบบไม่ทิ้งคนข้างๆเคียงๆ ไม่ว่าจะเป็นอายุหรือไม่ว่าจะเป็นในมุมของ social status ค่ะ
ทางดรสวนิทล่ะครับ
ค่ะ Smart City เนี่ยจริงๆ เป็นเรื่องของการบูรณาการทุกอย่าง เรากำลังพยายามสร้าง Ecosystem ทั้งระบบทั้งคนนะคะ แล้วก็การแนวความคิดทั้งหมด การที่ว่าน้องๆจะเรียนอะไรเนี่ยเรียนอะไรไม่สำคัญค่ะสำคัญว่าเรียนแล้วเนี่ย คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน ทุกคนถ้าคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน smart city เกิดแน่นอนค่ะ เพราะทุกคนจะลุกขึ้นมาช่วยมือช่วยกัน ไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เศรษฐกิจสังคมศิลปศาสตร์ทุกคนช่วยกันได้หมด แต่ทุกคนต้องคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตนค่ะ ขอบคุณค่ะ